各位大德，大家好，欢迎大家来参加回向仪式。今天除了大除了是大佛日，也是泰国法身寺的功德仪法会，同时也是水灯节。我们来累积功德，把功德回向给历代祖先以及过世的亲戚朋友。虽然大家不方便来寺院，但你们每位还是爱修功德的。只要大家以法喜的心来参加线上法会，我们将会获得不可思议的功德。在大佛日修功德是一种续佛慧命，也是表达孝顺的一种方式。也就是说，虽然我们的历代祖先已经往生了，我们也可以把供养斋僧、诵经打坐等等所修过的功德回向给他们。
สวัสดีค่ะท่านสาธุชนทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีปุพพเปตพลีอุทิศบุญแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วและสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาออนซูมครั้งที่สิบเอ็ดค่ะวันนี้วันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่สิบเก้าพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะและวันนี้นะคะก็ยังเป็นวันทอดกฐินของวัดพระธรรมกายประเทศไทยนะคะแล้วก็เป็นวันลอยกระทงด้วยนะคะซึ่งเป็นโอกาสอันดีที่ทุกท่านได้มาร่วมกันสั่งสมบุญใหญ่ตลอดทั้งวันเลยค่ะ และว่าไม่ว่าทุกท่านจะอยู่ที่ใดในโลกนะคะเพียงทุกท่านได้ส่งใจมาร่วมพิธีผ่านซูมด้วยความปลื้มปิติบุญก็เกิดขึ้นอย่างมหาศาลเลยค่ะการทำบุญในวันพระใหญ่เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาและพวกเรายังได้แสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษบุพการีผู้มีพระคุณผู้ล่วงลับเรียนเชิญทุกท่านนะคะได้นึกถึงบุญทอดกฐินบุญถวายภัตตาหารสวดมนต์นั่งสมาธิเมื่อน้อมอุทิศบุญแด่หมู่ญาติค่ะ
请各位大德诚心的向僧团三顶礼。
ขณะนี้ค่ะได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะก็ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันค่ะกราบกราบกราบ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกะโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
接下来是求五戒仪式，请各位双手合十。
ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าค่ะ
智者们都说，戒是诸善之基础，诸善之源头，而且是诸法之主。哪一位持戒清净，心净化了，就会戒恶行，使心情愉快、开朗、舒畅、清爽，就能走向涅槃之路。所以，请各位专心，一起诵念求受五戒词。
บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าหยั่งลงมหาสมุทร คือนิพพาน ดังนั้นขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน พึงตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลห้า โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ
请各位专心，一起诵念求受五戒词。
มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
接下来是回向仪式。
ลำดับต่อไปเป็นพิธีปุพพเปตพลีค่ะ พรัมมาจโลกาธิปติสหัมปติ กัตอัญชลีอันทิวรังอายาจทะ สันติทัสตาปรชักขชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมัง ปะชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธั สสะ กุศล ธรรมา อกุศล ธรรมา อัพยากตา ธรรมากตเม ธรรมากุศลายสมิงสมัยเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะกตังญาณสัมปยุตตังรูปารามนังวาสัทธารามนังวาคันธารามนังวารสารามนังวาโพธาภารามนังวาธรรมารามนังวายังยังวาปนาราปตสมิงสมัยเยภาโสโหติอเวเคโปโหติเยวาปนาตสมิงสมัยเยอัญเยปิอาธิปเตจะสมุปปนาอรูปิโนธรรมาอิเม ธรรมากุศลา ปัญจขันธา รูปขันโท เวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณ ขันโทตาถกตโมรูป ขันโทยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวาปหิทาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกาชังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิปิตวาอายังวุจติรูปขันโท สังฆโห อาสังฆโหสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสัมปโยโค วิ ปโยโคสัมปโยเตนะเวปโยตังเวปโยเตนะสัมปโยตังอสังคหิตัง ชาปัญญาติโย ขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคลปัญญาติเกตาวตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตโกปธัมโมอโกปธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนาคาโพอนุราคณาภาโพปุถุชโนโคตรภูพโยปรโตอภโยปรโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลทิโตอรหะอรหตายปฏิปันโน ปุคโล อุปลาปฏิสัจจิกาตปรมาเทนาติอามันตายโยสัจจิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสัจจิกาตปรมาเทนาตินาเหวังวาตาเพอาชานาหินิคหังหันติปุคโลอุปลาปฏิสัจจิกาตปรมาเทนะเตนะวัตเรวาตาเพโยสัจจิกาโทปรมาโทตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสัจจิกาตปรมาเทนาติมิชฌา เยเกจิกุสลา ธรรมาสพเพเตกุสลมูลาเยวะปนกุสลมูลาสพเพเตธรรมากุสลาเยเกจิกุสลาธรรมาสพเพเตกุสลมูเลนะเอกมูลาเยวะปนกุสลมูเลนะเอกมูลาสพเพเตธรรมากุสลา เหตุปัจจโย อารามณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกามปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
接着，请大家接受祝福，把功德回向给我们过世的历代祖先以及亲戚朋友。ลำดับต่อไปให้พวกเราตั้งใจรับผลพระ และอุทิศบุญกุศลนี้ให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และอธิษฐานจิตตามความปรารถนาของเราให้ดีนะ ยะถาวะริวะหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง
ภาลังทาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสขาจะเมเปตานังทาคินังทาชาโปเพกตมนุสรังนาหิโรนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามาทายาเอวันติทานติยาตโยอายัญจะโคทาคินาทินาสังฆามิสุปฏิทิตาทิคาราตังหิตายาสถานะโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะอายังนิทาสิโตเปตานะปูชาจักตาอุลาราภลัญจะภิกขุนมนุปทินังตุมเหหิปุญญังปสุทังอนาปกันติภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ
请各位大德诚心的向僧团三顶礼。
ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจกราบคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
今天护持回向功德的功德主名单如下：徐永兴大德、黄正宏大德与白丽龙大德。
รายนามเจ้าภาพผู้ร่วมบุญพิธีปุพพเปตพลีประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ กัลยาณมิตรสุขเกษมไมตรีจิตสุพรรณานนท์ กัลยาณมิตรนันทนาเทียนเมธากุล ครอบครัวกิติภูมิวงศ์และครอบครัวยนต์สุวรรณ กัลยาณมิตรณัฐพรโช กัลยาณมิตรรัตนาวดีเชียงพร้อมด้วยกัลยาณมิตรอดิศักดิ์ชื่นสบาย กัลยาณมิตรมายอนคิม กัลยาณมิตรละเอียดสอนซื่อ กัลยาณมิตรบุญธรรมอำนวยปรีชากุล และกัลยาณมิตรสุภาพรไตรณรงค์และครอบครัวค่ะ
今天的回向仪式已圆满结束，请各位大德互相随喜功德。
พิธีปุพพเปตพลีในวันนี้ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ สาธุ
稍后六点半，若哪位大德方便，可以一起来做晚课。
ค่ะอีกสักครู่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที มีกิจกรรมสวดมนต์บทธรรมจักรร่วมกันค่ะ ท่านใดสะดวกก็เรียนเชิญสวดมนต์ร่วมกันนะคะ